กลับมากับการรีวิว skin ซีรีส์แพนด้าอีกแล้วนะคะ ก็ อาจจะไม่ได้มา รีวิวครบทุกอันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่ได้ซื้อ ก็ แต่ก็จะมาดูกันว่า น่ารักน่าซื้อน่าจับจองกันขนาดไหนนะคะ แล้วก็รีวิวธรรมดามันไม่เร้าใจเดี๋ยวเราเอาไป ลงแรงกันดีกว่า
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเครดิตดี เติมไว น่าเชื่อถือเราขอแนะนำ Top Up Shop ร้านเติมเกม IDENTITY V ซึ่งทางร้านจะมีระบบเติม 2 แบบนะคะ นั่นก็คือเติมแล้วได้กระดุมเลย และแบบ Pre-order ค่ะ ซึ่ง Pre-order นะคะก็จะรอประมาณ 1-3 วันค่ะ แต่ราคาจะถูกกว่าแบบเติมกระดุมเข้าทันทีแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระดุมมาดองคุ้มๆและไม่รีบใช้นะคะ แบบว่าเราเปิดตัวที่ชอบกันอะไรอย่างนี้แล้วแบบว่าอยากได้กระดุมเยอะๆราคาถูกๆก็สามารถเติมแบบ Pre-order ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอ หากใครไปเติมกับทางร้านนี้นะคะ แล้วบอกว่ามาจากช่องลิงCHOPXENGของเราเนี่ย ก็จะได้ส่วนลดอีกนะคะ จะหาแบบนี้ได้ที่ไหนอีก หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ ร้านนี้ดีมีโปรมากมายให้เลือกอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ สามารถไปกดเข้าได้เลย
แต่ว่าเอาจริงๆตอนนี้เรามีโอกาสได้ปั่นไฟอย่างเดียวนะเนี่ย ถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเพื่อนไม่เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ เกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ เราก็จะว้าไปช่วยเพื่อน skin นี้ก็เป็นซีรีส์แพนด้านะคะ ซีรีส์เดียวกับคุณหมอ แล้วก็แอนดรูแล้วก็เอมม่าเลย ใช่ไหมนะ ซีรีส์แพนด้ามีตัวประมาณนี้ใช่ไหม ก็ น่ารักมาก จริง ถ้าใครที่แบบว่า ตอนหนึ่งเดี๋ยวเต้นให้ดู เอ๊ะเดี๋ยวเต้น นี่ดูน่ารักมาก ถ้าให้เลือกระหว่าง skin สาวน้อยกับ skin หมอ เหมาหมด จริง <laughs> มันเลือกไม่ได้หรอกใช่ปะ คือของมันต้องมีอ่ะ อุ้ย เมอร์เซนสั่งว่าอย่าช่วยเอาให้เสมอพอ อุ้ยแต่ว่าเอาจริงๆตอนนี้เรามีโอกาส เสมอได้อยู่ หรือเปล่า พูดต่อ คือเดี๋ยวเราจะ ไปเกาะเพื่อนให้ดู จริง คือ skin เนี้ยถ้าถามว่าชอบตอนไหนสุด คือชอบตอนที่ น้องเป็นตัวจีบีมากอะ เพราะว่าน้องมันแบบ feel ตุ๊กตาลูกเทพ จริงๆแบบ feel กุมารทองเกาะหัวอะไรเงี้ย ชอบชอบชอบเออ เราควร warp ไปเลยปะ นี่ดูนะคะ ดูตอน warp อันนี้เราใส่เครื่องประดับไอ้นี่มา อันเนี้ย <laughs> นี่แย่งมือดึงด้วย เอาดี อ้าว อ้าว เอา <laughs> งงอ่ะ อุ้ยไปดีกว่าทุกคน เราจะไม่ยืน ให้เขาเสกกระจก มา มันจะเสกกระจกมา มาสิ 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 อุ๊ย บิงมานี่ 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 โอเค ว้าย โอเค ขอบคุณค่ะ ว้าย บิง คือจะกดกระดาษแล้ว เมื่อกี้ <laughs> คือไม่กล้ากดกระดาษอะ โอเค โดนกระจก เอือ ว้า ว้ายกดนี่ไม่ทันอะ กด Dead Hard ไม่ทัน คือเวลาคนเราจะกด Dead Hard อะ เขาจะเอานิ้วแช่ไว้ที่ Dead Hard ใช่ป่ะ แล้วแบบถ้าจะใช้ก็ค่อยปล่อย มันจะได้ไวๆ แต่เราชอบแบบ ชอบไม่เอานิ้วค้างไว้ที่ปุ่ม Dead Hard อะ แล้วแบบชอบรอกดแล้วมันก็จะกดไม่ทัน จริง อย่าหาทำนะทุกคน ทำไมเขาไม่ไปฮิวกันก่อน ไปฮิวกันเถอะค่ะ สังคม โอ้ย ไปแล้ว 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 เดี๋ยวเรา เครื่องอยู่ฝั่งนี้หมดเลยปะเนี่ย หมายถึงฝั่งนู้นอะ เดี๋ยวเราวับ โอเค โอเค เขาไม่ปั่นไฟเลยอะ <laughs> ว้าย หันมา โอเค เดี๋ยวเราปั่นไฟดีกว่าทุกคน คือเราจะไปไหนคือฮันเห็นหมดอะ ไปไหนก็ไม่ได้ ติง แต่เราว่าเครื่องทันอยู่นะ ใช่ไหม เครื่องครบหรือยัง เรายังไม่ได้เกาะเพื่อนตอนปั่นเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเกาะ เดอะเซนารี นี่ทุกคนดูตองน้อนเกาะ เนี่ยน่ารักมาก อ้าว มันเลยเฟส อ๋อ เออ ใช่ มันเลยเฟสแล้วนี่นะ อู้ เอ้า แล้วพี่เตะหนูทำไมอ่ะ พี่เตะหนูทำไมคะ เดี๋ยวเราไปหา คุณหญิงฟาติมะดีกว่า โอเค เข้ามาหาเรานะ แต่ เขาไปเครื่องนะ เขาไม่เอาเราหรอกจริง เปลี่ยน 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 เราต้องปั่น2เครื่อง โว้โว้ <laughs> แล้วเราเดินติดอะไรเนี่ย ไปเลยค่ะ เขาเห็นหรอปะ เขาไม่เห็นเราหรอกจริง เพราะว่าเรามัน ฮือฮะ แป๊บหนึ่ง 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 นี่วิธีแก้ทางกระจกแมรี่นะคะ ต้อง ฮือฮะ ฮือฮะ คือไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าจะบิงนะ คือรู้ แต่กดนะคะไม่ทันอีกแล้ว จริง คือเราอะพกไดฮาร์ดแต่ว่ากดติดแค่ 0.001% อุ้ยแต่ว่าเขาใช้บิงไปแล้ว บอกเลยว่า ไอ้นี่ โอเค ดูเลย ใช้บิงไปแล้วเรามีโอกาสที่จะรอดอยู่ ท่ออยู่นี่ อุ๊ย เราจะจู้ได้จนออกท่อหรือเปล่าก่อนทำแค่นั้นแหละ อู้ฮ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 ู้เขาจะคิดว่าเราไม่ได้พกไดฮาร์ดปะ นี่ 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 เพื่อน ท่ออยู่ตรงนี้ อุ้ยแต่ว่าเราไม่ได้ออกหรอก โอ๊ยมันเห็นท่ออ่ะ เราขัดตอนเขาเสกกระจกได้ปะ ชิบหายละทุกคน เรากำลังจะโดนเสกกระจก คือถ้าพูดถึงสาวน้อยในแรงเนี่ย เราก็ไม่ค่อยจะเจอน้องสักเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าเล่นตัวอื่นมันจะเขาเรียกว่าอะไร คือไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์ คือมันก็มีประโยชน์แต่ว่าเขาจะนิยมเล่นตัวอื่นกันมากกว่านะคะ แต่ว่าวันนี้หนูจะมาแบกพี่ๆเองค่ะ แต่แบกลงหรือแบกขึ้นไม่รู้นะ อุ๊ยโจเซฟปะกาลาเทีย โอเค วาย ทำไมกาลาเทียถึงไม่มาไล่เรา งง เห็นไหม บอกแล้ว ทุกคนบอกแล้วว่าฮันเตอร์ไม่ไล่สาวน้อยหรอก เพราะว่าสาวน้อยโคตรโหดโคตรอันตราย เดี๋ยวเราจะกดอีโมดให้ดูนะ นี่ น่ารักมาก อุ๊ย เดี๋ยวเราค่อยบัฟไปฮิวคาวบอยแล้วกัน แป๊บหนึ่ง รอหนูก่อนค่ะพี่ อ้าว ฮิวอยู่ โอเค แล้ว hunter ไปไหนอ่ะ ทุกคน hunter หาย คือถ้าเพื่อนส่งว่าโอเคฮันอยู่ใกล้ฉันอะ ยังพอเข้าใจแต่ว่า ทำไมทุกคนเงียบ โอเค น่าจะไล่คิกเก็ตอู้ เพื่อนอยู่ไหนคะ เพื่อนอยู่ไหน อุ๊ย ไม่เอาดีกว่าทุกคน <laughs> เราค่อยซับตอนเครื่องใกล้เตรียมดีกว่า จริง ท่ออยู่ตรงนี้นะ คือ ด้วยความที่เราเล่นสาวน้อยนะ ก็ คือคนอื่นอาจจะแบบว่า ไปซับเลยตั้งแต่แบบเพื่อน จุกแบบยังไม่ล้ม อะไรอย่างงี้ ซับตอนเพื่อนใกล้ตายอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่เราไม่ซับเลยปั่นไฟดีกว่า <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวอะไรนะ กลัวไปซับแล้วจะทำเพื่อนตายไวกว่าเดิม จริง เรามันไม่ช่ำไง เลยไม่อยากเสี่ยง ไว้ มาซี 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 ปักทำไมอ่ะ ปักทำไมอ่ะ เพื่อนเข้าไหมอ่ะ เพื่อนเข้าได้บอ เพื่อนเข้าได้บอ วาย ดึงเสียวมาก มันมีเครื่องตรงไหนอีกอ่ะ ตอนนี้เครื่องน่าจะครบแล้วนะทุกคน แต่ว่า แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปดึงเฟส2แล้วกัน เพราะว่าเพื่อนเข้าไม่ได้นะเนี่ย โอเค อย่าเคลื่อนไหว ฉันจะช่วยคุณ อ้าว <laughs> แล้วทำไมล้มอ่ะ เครื่องเท่าไหร่อ่ะ เราอาจจะโดนโซนไกลนะเนี่ย เรามี โอกาส วาย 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 ก็ไม่กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะกาลาเทีย วู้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  วาย เอ้า <laughs> แล้วทำไมเราเด้งไปไกลอะไรขนาดนั้นนะ โอเค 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 อ้าว อะไรอะ เดี๋ยวนะ ทำไมเครื่องมันช้าแปลกๆ go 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 นี่แหละเราจะซับเพื่อน เพื่อน กลับมาให้ขึ้นก่อน อุ๊ย แป๊บนึง เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย โอเค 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 กระดาษมาแล้ว <laughs> กระดาษมาแล้ว อุ๊ย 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 โอเค ว้ายทำไมถึงวิ่งผ่านเราไปได้ โอเค จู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 โอเค nice บอกแล้วว่ามีเราในตี้ โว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 ฮันเปลี่ยนฮันเปลี่ยน เดี๋ยวหนูเกาะพี่เองค่ะ อุ้ยเกาะไม่ได้ชิบหายแล้ว เกาะ <laughs> ไม่ได้ ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  จับหนูไม่ได้หรอกค่ะพี่ เฮ้อ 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 hunter ไปแล้ว เขาไม่เห็นเราหรอ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้แล้วกัน ทำไมเราใจเต้นนะ <laughs> เราจะมาฝั่งนี้แล้วทำไมเราถึงใจเต้นนะ โอ้ย hunter อยู่นี่ โอ้ย ว้ายวิ่งติดลูกปั้น เออ ไม่ คือนึกว่าการจีบเปิดประตูฝั่งนี้ไง อุ๊ย อุ๊ย น่ารักจัง <laughs> คือ ฮันปล่อยเหรอ ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณครับ